สวัสดีค่ะวันนี้ทำอาหาร พิเศษนะคะ พวกภูมิแพ้นะคะ แพ้ หอมนะคะ อันนี้อาหารแพ้หอมนะคะ อันนี้ก็ต้มผักนะคะ ที่เขาจะไปบดให้พวกคนพิการนะคะ อันนี้นะคะสองหม้อนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ควันนะคะ ควันมองไม่ชัด อันนี้จะเป็น ผักนะคะ อาหารผักๆนะคะ คนที่ไม่ทานเนื้อเนาะเราก็จะทำอันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ เคบับไก่นะคะ เป็นเนื้อไก่นะเคบับนะคะ อันนี้เราก็จะไม่มี หอมนะคะ แพ้หอมแพ้กระเทียมนะคะ หม้อนี้นะคะ จะมี3คนเนาะ อันนั้นก็เป็นผักต้ม อันนี้ก็จะทำผักนะคะ ต้มผักสำหรับคนไม่ทานอาหารนะคะ อาหารเจนะคะ อาหารเจค่ะ เดี๋ยวเราต้มก่อน คั่วให้เขาหอมก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ผักลงไปต้มนะคะ เจเคบับนะคะวันนี้